ก็คือมารับทราบข้อกล่าวหาหรือว่ารับทราบไปแล้วที่เรือนจำอะค่ะตอนที่ แล้ววันนี้ตำรวจคนนั้นมาสอบ มาสอบปากคำเพิ่มเติม อ๋อ สรุปทำได้มาคดีหรือเปล่า
ไม่ได้เข้า ก็นั่นน่ะดิ อะไรกับโหดยังไง
เพราะตอนแรกก็เข้าไปถามก็มาคนละคดี
เดี๋ยวฝากพี่เดี๋ยว
ไม่ต้องถามธรรมราช พี่เหรอ
ไม่
เอาไว้อะ
พอดีพี่จะแถลงข่าวไง อะไรเดี๋ยวเอาหมวกกันน็อกให้พี่กินแล้ว
ตรงนู้นเย็นกว่า
พี่เหรอ เอาไว้อะ
พอดีพี่จะแถลงข่าวไง พี่มีปัญหาใครอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่ทำร้ายคนอื่น
แล้ว ก็เดี๋ยวเวลาพี่แถลงข่าวพี่ต้องใส่หมวกกันน็อกนะ อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องไปใส่แล้ว
ไม่ใช่ ผมโดนมาแล้วไงผมโดนตรงนี้
ตรงนี้เลยใช่ไหมก็การโดนตรงนี้แต่ตรงนี้ไม่ให้แถลงครับ
กลัวพี่เขาจะทำร้าย